สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับเราพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น ดี แม็กซ์ สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นชุดพลังเสียง นะครับ เลือกใช้แบรนด์สินค้าคุณภาพ สองค่ายนะครับ exad แล้วก็ Orion นะครับ ฟังเสียงกันครับ
ลืมเขกโต๊ะสี่ แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลงยังคล้องมาลายรางวัล มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้นคุยกันถึงตีสองกว่า จำกลิ่นหอมกรุ่น เนื้ออุ่นยามอิงไม่ห่าง มีน้องเคียงใกล้ ช่วยให้ใจคลายปัญหา จิบเบียร์บางๆน้องนางเคียงข้างกายา ยามห่างใจยังครวญหา อยากมาคาเฟ่ทุกคืน คืนที่ไม่มาเขาว่าเก๋ควงคนใหม่ เป็นแขกโต๊ะใหญ่ คล้องพวงมาลัยหวานชื่น เขาซื้อเวลา ออกน้องไปเที่ยวกลางคืน ทราบข่าวที่ตรงทุกคืนไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่า ลืมแขกโต๊ะสี่ แล้วหรือคนดีชื่อเก๋
โอเคนะครับ เรามาดูชุดโปรโมชั่นชุดนี้กัน
จิบเบียร์
คันนี้นะครับเป็นชุดโปรโมชั่นชุดนี้เลยนะครับ สามารถแคปหน้าจอ นะครับ แล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ จากราคาปกติ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ปรับลดเหลือเพียง ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สิบสอง นิ้ว exad นะครับ สองพันยี่สิบสอง Power Amp นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง exad สองพันยี่สิบสอง นะครับ Power Amp อีกตัวหนึ่งขับเสียงกลาง หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ สองพันยี่สิบสอง อีกตัวนะครับ Orion ซี เอ็ม แปดห้า นะครับ สี่ แซด สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เป็น แปด นิ้วนะครับ ซี เอ็ม หกห้า นะครับ สี่ แซด สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็เสียงแหลม หนึ่งจุดเจ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นสินค้ารุ่นใหม่ทั้งหมดเลย แถมฟรี damp foil มูลค่า หกพันห้าร้อย บาทรอบคันนะครับ คันนี้เพิ่มเติมงานไฟขอบซับนะครับ แล้วก็ไฟด้าน ด้านบนตู้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ งานพรีเมียมนะครับ สุดๆเลย สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับ กับงานติดตั้งคุณภาพสูงๆแบบนี้นะครับ กับทีมช่างที่มีความเชี่ยวชาญ บวกกับสินค้าเกรดชั้นนำระดับโลกแบบนี้นะครับทำทั้งทีต้องทำให้มันดีๆนะครับ ต้องที่นี้ที่เดียว Ks sound ชลบุรีครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ